นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตะสัมมาสัมพุทธ,ธเจ้าพระองค์นั้นระยะนี่เรียกว,ว่าเขา้าฤดูหนาวมันรู้สึกว่าเย็นหนาวนี่แหละให้เราจำคำสอนในฤด,ดูหนาวว่า เวลาหนาวแม่จะหนาวจัดขนาดไหนก็ตามเราไม่ต้องบ่นให้อดทนเอาตลอดระดูหนาวหนาวมากหนาวน้อยเป็นเรื่องของดินฟ้าอากาศจิตเราให้ลุกขึ้นภาวานานึกภาวานาให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออกอยู่เสมอ ไม่ให้อ้างหนาวเอาหนาวมาเป็นอุปสรรคได้เวลานั่งสมาธิภาวานาไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ให้ตั้งใจนั่งสมาธิภาวานาไม่ต้องให้หนาวเป็นอุปสรรคเอาชนะให้ได้ แล้วหนาวไม่ต้องบน่นอดทนเอาอะไรทั้งหมดถ้าอดทนมันได้มันดีทั้งนั้นแหละทีนี้ทาไมอดทนเราภาวานาแล้วนอนหลับไปแล้วตื่นแล้วก็ไม่ลุกขึ้นภาวานาบอกว่าคืนนี้หนาวนั่งภาวานาไม่ไหวนั่งภาวานาไม่ได้ ไม่ให้มีและดูหนาวก็ภาวานาได้ตลอดเละดูหนาวเละดูร้อนก็ภาวานาตลอดเละดูร้อ,อนเรือดูฝนก็ภาวานาตลอดเรือดูฝนไม่ให้เมอปุปสรัคขัดขอ้องเคยยกจิตใจของเราให้ องค์อาจกล้าหาญที่ท่านสอนให้นั่งขัดสมาธิเพชนั้นแสดงออกทางร่างกายว่าหนาวก็จะไม่บน่นจะอดทนเอานั่งขัดสมาธิเพชให้ได้ทุกคืนทุกวันเจ็ดใจให้มันองค์อาจกล้าหาญขึ้นมา ไม่ยอมให้กิเลสต่างๆที่มันปกคลุมหัวใจของเราอยู่นี่แหละเมื่อเราภาวนาพุโทโธได้ตลอดเวลาภาวนาตายได้ทุกลมหายใจเข้าออกกิเลสความโกรธกิเลสความโลภก,กิเลสความหลงมันจะได้หมดไปสิ้นไปเสียที ถ้ากิเลสเหล่านี้มันยังมีอยู่ในใจนั่นแหละท่านให้นั่งขัดสมาธินั่งภาวนาเอามันตีตเลิดเอาให้กิเลสเหล่านี้หมดไปสิ้นไปกิเลสนี้ท่านว่าถ้าเราไม่ละไม่วางไม่ตั้งใจภาวนาไม่ตั้งใจฟังธรรมด้วยดี ไม่จดจำธรรมะคำสอนไว้ในใจให้มั่นคงเจ็ตใจมันก็มักจะตกไปในฝ่ายที่ตำ่ำคือทางที่ต่ำนั้นมันไหลไปเองเหมือนกับน,น,น้ำน้ำนั้นเมื่อฝนตกในบนภูเขาแล้วก็ตามมันก็ไหลลงไปสู่ที่ตำ่ำ เจตใจปุถุชนคนเหล่านั้นมันไหลไปสู่ที่ต่ำเรือดูฝนกติว่าฝนตกไม่ภาวนาเรืดูหนาวกติว่าแรืดูหนาวไม่ภาวนาหนาวก็ให้ภาวนาได้ไม่ต้องบน่นอดทนหนาว โซฟาเิร็จในเล่โดนหนาวให้จำไว้ในใจว่าหนาวไม่ต้องบน่นไม่ต้องบอกให้ใครเขารู้กันทั้งนั้นแหละเนื้อหนังมนุษย์เรามีความหนาวคนอื่นก็หนาวเพราะเนื้อหนังมนุษย์นั้นมันต่อสู้กับความหนาว มันต้องรู้จักทุกคนจึงสอนใจของเราให้ได้ว่าหนาวไม่ต้องบ่นให้อดทนเอาถ้าใช่ขันตีความอดทนแล้วชนะทุกอย่างทุกประการ มันโยที่ภาวนาคนเราถ้าขาดภาวนาขาดความตั้งใจมัน่นในการปฏิบัติบูบชาอะไรมันก็ท้อถอยมันมีข้อแก้ตัวได้ไนั้นไม่ให้มันแก้ไปได้หนาวไม่ต้องบ่นอดทนเอา นั่งภาวานามันจะเจ็บปวดทุกขเวทนาอะไรก็ตามต้องอาศัยความอดทนเอาพระพุทธเจ้าท่านก็หนาวเหมือนกันก็เนื้อหนังมนุษย์เหมือนกัน เนื้อหนังมังสารของมนุษย์ไม่ว่าใครพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพะพุทธเจ้าพระอาหารหันตาเจ้าทั้งหลายมันก็มีหนาวเหมือนกันมีร้อนเหมือนกันมีเจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนเหมือนกันไม่ใช่ว่าเป็นแต่เราคนเดียวมันเป็นกันทั้งโลก แนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงเตือนไว,ว้ว่ารีบเร่งภาวานาภาวานาให้ได้ทุกลมหายใจเพื่อจิตใจมันจะได้สงบระงับจะได้เข้าไปแก้ไปละกิเลสตัณหาในหัวใจของเรานะให้มันหมดไปสิ้นไป ภาวานาเพียนเพ่งดูใหู้้ว่าในกิเลสในหัวใจคนเราน่มันเป็นกระบงกระบงกระตากระตาทั้งนั้นเต็มกระบงเต็มกระตาเต็มหัวใจโยไปทางไหนมันก็หาบหิ้วไปกิเลสความโกรธโลภหลงอันนี้ไม่ยอมละยอมวางสักที นั้นเมื่อถึงลโดหนาวไม่ต้องไปยึดไปถือพระพุทธเจ้าพระองค์มาอุบัติบังเกิดในโลกนี้โยได้นานกว่าพวกเราทั้งหลายแปดสิบปีบริบูรณ์แปดสิบปีบริบูรณ์พระท่านไม่ได้บน่นท่านอดทนเอา ท่านภาวานาอดทนเอาหนาวท่านก็ไม่ได้บน่นไม่เห็นท่านบ่นอย่างใดดูพระพุทธรูปบางองค์ก็ได้ห่มผ้าบางองค์ก็ไม่ได้ห่มท่านก็อดทนเอายังนั่งตัวตรงได้อยู่ไม่ง่วงเหงาหานอนเหมือนพวกเรา จะเป็นแก้วจะเป็นทองจะเป็นเงินจะเป็นอะไรก็ตามท่านก็มีความอดทนที่สุดสแสดงถึงน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้านั้นท่านมีความอดความทนมีความหมั่นความขยันไม่ใช่พระองค์เกียรติค้านอืดอาดเหมือนพวกเรา พระองค์ว่องไวไหวพริบทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตทั้งใจทั้งญานอันวิเศษละกิเลสจนหมดไปสิ้นไปพร้อมทางวาสนาพระพุทธเจ้านั้นท่านจึงเป็นผู้สามารถอาจหารที่สุด คือว่ามีพลังจิตพลังใจพลังกายวาจาจิตของท่านนะับว่ามากมายเหมือนกับว่าให้อาหารแก่คนทั้งโลกกินอย่างนั้นแหละคอ่อนเอเขาไม่ทำไรทำนาสมมติว่าอย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านมีอาหารพระองค์เป็นผู้หมั่นกยัน ทำไล่ทำนาเลี้ยงคนทั้งโลกมันขนาดไหนเราเลี้ยงตัวเองก็ไม่พอปากพอทองบางคนมันขี้เกียจหนาวกว่านาวร้อนกว่านอนไม่ลุกขึ้นทำงานไม่ลุกขึ้นภาวนาพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่เรียกว่าเอาตัวพระองค์ พ้นทุกแล้วถึงนิพพานแล้วยังช่วยผู้อื่นไปโซนิพพานได้นับเป็นอสงไขยอสงไขยไม่ใช่นับเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเท่านี้เรียกว่าเป็นอสงไขยอสงไขยนั่นเรียกว่ามาก มากกว่าล้านหลายร้อยหลายพันล้านก็ยังไม่เท่าเรียกว่าอาสงไขยจนจนนับไม่ไหวนับไม่ได้นั่นแหละนับไปนับไปจนลืมหมดแล้วก็มากมายเรียกว่าเป็นอสงไขยพระสาวกทั้งหลายในครั้งพุทธกาลนั้นท่านมีความเพียรความมันความขยัน เรียนแบบพระพุทธเจา้าเดินตามพระพุทธเจา้าท่านเดินตามจนตามไปถึงนิพพานได้เข้าถึงนิพพานละกิเลสราคะหมดไปได้ละกิเลสโทสะหมดไปได้ละกิเลสโมหะไดไปได้ เนีย่ยท่านไปได้จริงๆทันละได้จริงๆที่นีนททาไมเราจึงละไม่ได้วางไม่ได้นี่คือว่าอ่อนข้อในภาวนาอย่าไปอ่อนข้อในภาวนาลุกขึ้นลุกขึ้นยืนหยัดต่อสู้กิเลสในหัวใจอันนี้ให้ได้เพราะว่ากิเลส พันห้าตันหาร้อยแปดมันเหยียบย่ำหัวใจของเรามาตั้งแต่อเนกชาตินับพบนับชาติไม่ท้วนแล้วจิตใจที่หลงไหลยอยู่กับกิเลสความโกรธกิเลสความโลภกิเลสความหลงนี้ เรามาเพิ่งรู้เห็นว่าในภพนี้ชาตินี้มันเกิดขึ้นมาก็ว่ากิเลสความโกรธความโลภความหลงไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ความจริงแล้วจิตอันนี้นะมันโยกับกิเลสเหล่านี้อยู่กิเลสเหล่านี้มันก็มาดองอยู่ในสันดาน คำว่าดองอยู่ในสันดานดองอยู่ในดวงจิตทุกทุกคนนั้นเมื่อตาเห็นรูกหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสอะไรอะไรกระทบตากระเทือนหูมาเป็นอันว่าวันไว้สันสะเทือนทางนั้น ทำไมพระพุทธเจ้าท่านจึงเลิกได้ละได้เราก็ต้องคิดต้องอ่านต้องภาวนาดูดูตัวดูใจของเรานี่ไม่ต้องไปดูคนอื่นคนอื่นผู้อื่นเป็นเรื่องของพระธรรมมีในพระพุทธเจ้าพระองค์สั่งสอนไว้ ทุกทุกคนนั่นแหละถ้าผู้ใดโอปัญญีโกน้อมเข้ามาเตือนจิตเตือนใจของตัวเองจิตใจมันก็ลุกขึ้นภาวนามมความทุกข์ความเดือดร้อนเหมือนเหมือนกันเพราะธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะทั้งหลายมันก็มีอยู่อย่างนี้เป็นอยู่อย่างนี้แหละ พระพุทธเจ้าท่านถือว่าเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยสบายไม่สบายท่านก็ไม่จิตใจท่านไม่มายึดถือท่านว่าธาตุดินมันไม่สบายต่างหากออกจากจิตใจของท่านหนาวอย่างนี้แหละมันกโยที่ร่างกายธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ขาหนาวจิตพระองค์ไม่ได้มายึดว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นของพระองค์มันเป็นของโลกเขาจิตมนุษย์คนเรามายึดเอาถือเอาจึงได้เกิดทุกโทมนัดครับแค่แน่นใจถ้าจิตใจมนุษย์รู้จักปล่อยวางเสียอะไรทั้งหมดรูก นามขันมันเจ็บไข้ได้ป่วยชังมันเถิดจิตนั้นใครจะมาฆ่ามาตีมาแกงมากินไม่ได้ทางนั้นแหละเพราะจิตนั้นเป็นธาตุนามธรรมเป็นอากาศเป็นวิญญาณไม่มีตัวตนอันร่างกายสังขารน,นี้มีความแก่ชรามีความชำรุดสุดโทรม เป็นอยู่อย่างนี้หและเกิดมาพบใดชาติใดเวลาเป็นเด็กอยู่ก็เพลิดเพลินรุ่มหลงเวลาอยู่ในวัยหนุ่มวัยขนองก็รุ่มหลงโมเมาไปตามวัยนั้นๆจะรักษาศีลภาวานาปฏิบัติบูบชาพุทโธในใจก็นึกไม่ได้ มันนึกคิดพุ่งซ่านไปแต่อารมณ์กิเลสนั่นเสียทีนี้ถ้ามันแก่ชรามาแล้วก็มายึดมาถือว่าเราแก่ชราแล้วภาวนาไม่ได้ถ้าคราวไหนมันเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายก็ว่ามันเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายภาวนาไม่ได้ ขันกินอิ่มเกินไปก็ว่าคัดท้องในท้องได้ใส่เต็มไปหมดนั่งไม่สบายภาวานาไม่ได้ถ้าวันไหนมีอาหารน้อยหรือว่ากินอาหารน้อยก็ว่าภาวานาไม่ได้อีกเพราะว่าเน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวจะลุกก็ลำบากจะไปมาทางไหนก็ จะเซล้มเลื่อยเป็นลมเลื่อยอไม่ได้กินก็นว่าภาวนาไม่ได้กินมากก็ว่าคัดท้องไส้ภาวนาไม่ได้หนาวมากก็ว่าภาวนาไม่ได้ไม่หนาวมันร้อนก็นว่าภาวนาไม่ไหวเหงื่อไหลไข่ย้อยภาวนาไม่ได้ เนลเล่เหลี่ยมมารยาสาไถกิเลสในหัวใจของมนุษย์และเทวดาอินพรหมนั้นมันมีอยู่อย่างนี้แหละเราต้องดูพระพุทธเจ้าอันพระพุทธเจ้านั้นไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีทุกเหล่านี้มันมีอยู่ทันแบกหามอยู่ตั้งแปดสิบปีนั่น ในชาตินี้แต่ท่านก็ไม่ยึดมั่นถือมัน่นในสิ่งที่มันเกิดมันมีขึ้นคือท่านภาวนาแก้แก้ในจิตในใจภาวนาทุกลมหายใจเข้าออกหรือท่านให้นึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก แล้วไม่ใช่ท่านบอกพวกเราอย่างเดียวพระองค์นึกได้จเจริญได้หนาวมันก็ไม่ไปถึงไหนมันไม่เลยตายไปได้ร้อนมันก็ไม่ไปถึงไหนไม่เลยตายมันแค่ตายนั่นแหละทุกยากลำบากลำคาญไอ้น้นไม่พออันนี้ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์มันก็ไปถึงตายนั่น กินไปถึงตายนอนไปถึงตายพูดไปถึงตายอะไรอะไรทุกอย่างมันแค่ตายท่านจึงให้ภาวานาตายตายทุกลมหายใจเข้าออกแล้วจิตใจของผู้ปฏิบัติมันจะเด็ดกล้าหารขึ้นมาทุกอะไรอะไรเกิดขึ้นก็เหมือนก่นานนาวมันเกิดขึ้นมา เราก็ต้องแก้ไขใจไม่ให้มายึดมัน่นถือมั่นว่าเราหนาวโรกประคันเขาหนาวโรกประคันเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเขาตายช่างมันเถิดจิตมันไม่แก่ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ตายภาวนาทำจิตทำใจของเราให้เยือกเยน็นสบายเป็นดวงหนึ่งดวงเดียว ถ้าจิตใจของเรานี้ยังยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายอยู่ทุกทั้งหลายก็เข้าถึงตัวถึงใจพระพุทธองค์ท่านจึงว่าจาโคให้เสียสละมันออกไปปาตินิสโคปล่อยให้มันออกไปจากจิตใจจากตัวของเราที่มายึดเรายึดของของเราอยู่ มดติเอาให้มันหลุดให้มันวางได้มันหลุดพ้นนั่นถ้ามันไม่หลุดไม่พ้นมันก็เป็นทุกข์อยู่ในใจนั่นเลิกละจนมันหลุดออกพ้นออกไปสิ่งใดที่เลิกได้แล้วละได้แล้วก็ถอนออกไปไม่ต้องเก็บมาอีกไม่ต้องเสียดายกิเลสความโกรธ ไม่ต้องเสียดายกิเลสความโลภไม่ต้องเสียดายกิเลสความหลงไม่ว่าคนเราจะหลงอยู่ในเรื่องอะไรเลิกละให้มันหมดตัดออกไปปล่อยออกไปวางออกไปจิตใจมันจะได้สบายโล่งโปร่งในกายวาจาจิตนั้น จิตใจมันจะได้ภาวานาทุกลมหายใจเข้าออกอย่างพระพุทธเจ้าตักเตือนว่าการนึกถึงความตายนั้นให้ทุกทุกคนนึกให้เห็นมองให้เห็นในใจนึกให้ได้ทุกเวลาไม่ให้หลงให้ลืมท่านจึง ให้เนกว่าทุกลมหายใจคือลมหายใจเขาไม่ได้หยุดคนเราถ้าลมหายใจหยุดเมื่อใดก็ตายแ่นนั้นต้องเล่งเรบภาวานาอย่าได้มีความท้อทอยในดวงใจหนาวไม่ต้องบ่นอดทนเอาอ จิตใจก็จะสงบระงับเยือกเย็นสบายเป็นสุขในหัวใจดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาละชนีสพีติโยวิวัตชันตุสภะโลโควิวนัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเีคาโยโกภวะอภิวาธนาสิริสนิจังวุธาปัยิโนจตารโรธรรม,มาวทันติอายุวันโนสุขังภาลัง